สามเหรอ สามมันจะมาไหมอะ กลัวมันจะไม่มา เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ คือเด่นของพี่แบบมันจะมีสอง สาม สี่นะ มาตัวหนึ่งบน บนนะครับ เดี๋ยวค่อยๆไล่ไป เนาะ แล้วก็หกกับเก้ามาตัวหนึ่ง อันเนี้ยมาทั้งบนทั้งล่างนะ แล้วก็ สี่ หก กันห้า มาหนึ่งตัว <laughs> เยอะไหม แล้วก็ หนึ่งขีดเจ็ด มาหนึ่งตัวนะครับ โอเค นี่แหละ ประมาณนี้แหละ งงไหม ไม่น่างงเนาะ มา ต่อ อืม แล้วก็ วินพรุ่งนี้จะมา ส่วนมากจะมาบนนะ ในชุด ในชุดห้าตัวนี้จะมาบนนะครับ วิน เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะ แล้วเมื่อกี้มีตัวอะไรมั่ง มีเก้า มีสอง มีสาม มีสี่ มีสอง อ่ะ ดู ดูกันชัดๆ ตัวไหนมา มีตัวไหนบ้างเอ่ย มีสอง มีสาม ใช่ไหม เนาะ แล้วก็มีหนึ่ง ถูกไหมครับ หนึ่ง สอง สาม มีเก้า แล้วก็มีหก มีสี่ โอเค พิมพ์ขอให้ร้อยเด่นบนนะครับ เด่นบนมี สี่ หก เจ็ด นะ มาหนึ่งตัวอย่าตัดให้แป๊บนึงใจเย็นๆ แล้วก็ชุดที่จะมาสองตัวบนนะครับ ก็จะมี เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม นะ แล้วก็ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม ยังไม่ตัดนะ ยังไม่ได้ตัดให้นะ <laughs> ใจเย็นๆ เอ่อ แล้วก็ สองสอง สองศูนย์ สองสาม นะครับ เนาะ โอ้ย พิมพ์ให้น้ำหนักไปที่ สอง นะครับมาตัวหนึ่ง เนาะสองเก้า สองเก้าอะไร สองเก้ามีเก้าเก้าด้วยนะ นะครับ อืมอืม โอเค เนี่ยร้อยบนมันอยู่ในเนี้ย พิมพ์ว่า นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดพิมพ์ฟันสองบน ตัวนี้ก็ต้องซื้อนะ นึกออกไหม ตัวนี้ก็ต้องซื้อนะครับ พี่ นึกออกใช่ไหม <laughs> ตัวนี้ก็ต้องซื้อนะเพราะว่ามันเป็นตัวอะไรมันเป็นตัวที่แบบ เออยังไงดีอะ ลองสามสาม คือมันเป็นตัวที่แบบ มันเข้ามันเข้าตัวที่พี่บอกว่ามัน พิมพ์ฟันสองไง พิมพ์ฟันสอง สองหนึ่งเป็นหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสอง เนี่ยต้องซื้อนะซื้อไปทั้งหมดไม่กี่ตัวเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเขียนให้ใหม่ มีอะไรบ้างนะ พิมพ์ฟันสองใช่ไหมครับชุดวินเมื่อกี้นี้อ่ะชุดวินนี้ ชุดวินนี้นะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ พิมพ์ฟันสอง มันก็จะมี ปากกาแดงไปอีก นานๆมาเขียนที สองเก้า สองศูนย์ สองเก้าสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสองสองสามถูกไหม มันมี ตัวนี้มาด้วยไงเก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สามสาม เห็นไหม นะครับ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยร้อยแล้วไอ้พวกเนี้ย ไปใส่ร้อยบน ร้อยบนของพีมมี สี่ขีดหกขีดเจ็ด มันไม่น่าเยอะแล้วนะแต่พิมพ์ฟันตัวนี้นะ ถ้าเก้ามาถ้าเก้ามา เจ็ดจะไม่มา นึกออกปะ ถ้าเก้ามาหกไม่มา อืม เจ็ดแปดเก้า ไม่แน่อาจเป็นนี้นะ แต่ภีมก็รัก ไม่รู้ดิ <laughs> หนึ่งสองสามเอาเนี่ยแหละ เนาะ ร้อยบนภีมฟันเป็นตัวนี้นะครับ ร้อยบนภีมฟันเป็นตัวนี้นะ เดี๋ยวเขียนให้สีเขียวแล้วกัน อืม ถ้าเจ็ดมาหนึ่งไม่มา ถ้าหนึ่งมาเจ็ดไม่มา อ่ะ พูดไปงั้นแหละ พูดไปเรื่อยๆ พูดให้งงๆ เจ็ดสองเก้า เจ็ดเก้าเก้า เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดสองสอง เจ็ดสองสาม เจ็ดศูนย์ศูนย์ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง อะไรอีก เจ็ดสามสาม นะครับ เนาะ ภีมกลัวมันจะมาเบิ้ลอ่ะ ก็ติดเบิ้ลไปด้วยแล้วกันเนาะ นะครับ อันนี้เป็นตัวกันนะ ตัวเบิ้ล ส่วนตัวที่ไม่เบิ้ล เน้นไปเลย ล้านคูณล้าน <laughs> ล้อเล่นนะ เดี๋ยวไปซื้อจริงนะ ใครถูกเอามาให้เพียงภีมด้วยนะจ๊ะ เออ เอามาให้ภีมด้วยนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะที่ภีม ชอบนะ แต่ สูตรมีสูตรหนึ่งบอกว่า มีสี่และหก สี่และหกมาหนึ่งตัว กันห้า ถ้าเกิดสูตรนี้หลุด หก เก้า พิมพ์ให้น้ำหนักไปตัวนี้นะ นะครับ เนาะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ นะครับ แอบใส่สาม อันนี้ไปด้วยได้ปะ สวยอะชอบ เนาะ โอเค หวยรัฐบาลนะครับ พรุ่งนี้นะ ประมาณนี้แหละ พิมพ์ว่า อ่ะ ทวนใหม่ สอง สาม สี่ มาบนหนึ่งตัว มาบนนะ ตัดไปเลย ก็จะเป็นสองกับสี่นะครับ แล้วก็หกกับเก้ามาหนึ่งตัวนะ ทั้งบนและล่างนะครับ อันนี้คือ บนบวกล่างนะ แล้วก็สี่กับหกมาหนึ่งตัว กันห้า อันเนี้ย ตัดไป นะครับ อันเนี้ยพิมพ์ว่าสูตรเนี้ยน่าจะหลุด เพราะมันไหลมายาวมากเลย ไม่รู้อ่ะถ้าเกิดสองมาสี่ไม่มา อืมประมาณนี้ นะครับ สอง สี่ สาม สี่ ไม่แน่อ่ะอาจอาจจะอาจจะมาก็ได้แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันเนี้ยน่าจะ เนี่ยน่าสนใจน่าสนใจมาก พิมพ์ให้อันนี้นะ อันนี้ตัดไปนะครับเพราะอันนี้เขาเป็นเด่นอีกสูตรหนึ่งเนาะอันเนี้ย ถ้าเก้ามาพิมพ์บอกว่าเก้าน่าสนใจถูกปะ หกเนี่ย อาจจะมาล่างก็ได้เนาะอันนี้สรุปให้ฟังเฉยๆนะอันเนี้ยบน นะครับเพราะฉะนั้นสูตรนี้มันชนมันชนกับสูตรนี้ อันเนี้ยตัดเลยนะก็จะเป็น ตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้เพราะว่าเข้ากับตัวเด่นอันนี้ที่พี่บอก แล้วสองเข้ากับอะไรชุดวิน อันนี้ เนาะ แต่ชุดวินมันเข้าแล้ว เพราะฉะนั้นในชุดนี้พิมพ์ตัดออกเหลือสองเพราะมันชนวิน นึกออกไหมครับ เนาะแล้วตัวที่วงวงเนี่ยอะไรที่มันติดสองติดเบิ้ลก็ดูไว้นะครับ อะไรที่ติดเก้า เนี่ย ติดเก้าอะไรเงี้ยมันอาจจะมาล่างก็ได้นะ เอออันนี้ส่วนอันนี้สามตัวนะจ๊ะ สามตัวบนนะจ๊ะอันนี้ชุดเน้นนะจ๊ะ ชุดเน้นสองตัวนะจ๊ะ เนาะทุกคน โอเค ไม่น่าจะมีอะไรละ สอง สาม สี่มาบนแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สองมาบน จะเป็นอะไรล่ะ อืม น่าสนใจอยู่นะอันเนี้ย เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง อันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้นะ นะครับโอเคแค่นี้แหละ หวยรัฐบาลไทย ขอให้โชคดีทุกคนครับบ๊ายบาย